สวัสดีครับ เพื่อนพ้องพี่น้องชาวเน็ตทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูต้นค้อนะครับ บ้านเพื่อนๆมีไหมครับ ต้นค้อลูกค้อครับ เพื่อนๆเคยได้ยินกันไหมครับ พอดีที่สวนของผมที่คอกวัวมีอยู่สองต้นสามต้นนะครับ วันนี้จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จักต้นค้อนะครับ ต้นค้อนี้จะต้นสูงๆเหมือนต้นมะพร้าวนะครับ แต่ใบมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ใบจะเหมือนคล้ายๆกับต้นตาลนะครับ ลูกของเขาจะลูกเล็กๆ สีออกฟ้าๆหรือเขียวๆนะครับ ลูกของเขาสามารถทานได้นะครับ เวลาเราเอามาทานต้องรอให้มันแก่ก่อนนะครับ นี่ครับ ให้ดูลูกนะครับ ลูกของเขาก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับเขาเรียกว่าลูกค้อนะครับ ลูกสีออก สีอะไรเขาเรียกสีอะไรครับ น้ำเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะครับ ลูกค้อครับประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับลูกค้อนะครับ เป็นผลไม้ชั้นสูงนะครับ เพราะว่าแต่ละต้นนะครับ ที่จะออกลูกจะต้นจะสูงมากนะครับ เวลาเราเอาลงมาทานเอาลงมากินนะครับ จะลำบากครับ เพราะต้นเขาจะสูงครับ เลยกลายเป็น ผลไม้ชั้นสูงนะครับ ครับเวลาเราเอาลูกมันมากินนะครับ ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่ไม่เคย เอามาทำกินนะครับ จะทำไม่เป็นนะครับ เพราะว่าการใช้อุณหภูมิของไฟต้องใช้อุณหภูมิต่ำๆหรือน้ำอุ่นๆนะครับเขาเรียกอ่อมค้อนะครับ ถ้าใช้น้ำร้อนเกินไปนะครับ ท่านจะไม่ได้กินครับ เพราะมันจะไม่สุกครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกันกับผลไม้ชนิดนี้ครับ ครับแต่ลูกค้อนะครับก็เป็นผลไม้ที่ปีหนึ่งนะครับ จะออกแค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้ชั้นสูงนะครับ พี่น้องท่านใดที่ยังไม่เคยกินนะครับ ลองลองไปหาซื้อตามท้องตลาดมาชิมกินดูนะครับ หน้าท่าทางใครจะชอบหรือไม่ชอบนั่นก็แล้วแต่คนบุคคลนะครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ